วันนี้ทางทีมงานขอนำเสนอเรื่องราว เส้นทางชีวิตของเสี่ยป.เป็ด เจ้าพ่อนครพนม อดีตสสพันล้าน ความเป็นไปเป็นมาของเสี่ยป.เป็ด หรือนายธนง สิริปรีชาพงศ์ เขาเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ที่อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย เสี่ยป.เป็ด เป็นลูกคนที่สามของครอบครัว ทางบ้านมีฐานะปานกลาง ประกอบอาชีพค้าขายพืชผักผลไม้ ส่วนเส้นทางการศึกษา เสี่ยป.เป็ด จบการศึกษาระดับมัธยมต้นและมัธยมปลาย ที่โรงเรียนมีชื่อเสียงประจำจังหวัด ในเวลาต่อมาเขาได้โบยบินข้ามน้ำข้ามทะเลไปศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีที่สหรัฐอเมริกา ประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นช่วงสงครามเวียดนาม กองทัพอากาศสหรัฐได้เข้ามาตั้งฐานทัพอากาศในประเทศไทย เพื่อใช้เป็นฐานปฏิบัติการโจมตีประเทศเวียดนาม โดยมีจำนวนทหารอเมริกันทั้งภาคพื้นดินและทางทหารอากาศรวมกันกว่า สี่หมื่นสี่พัน นาย และมีเครื่องบินรบอีกประมาณ หกร้อย ลำ นับได้ว่าเป็นฐานปฏิบัติทางการทหารที่มีขนาดใหญ่มาก ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าฐานทัพสหรัฐในเวียดนามใต้เสียอีก จนผู้คนเปรียบเปรยว่าประเทศไทยกลายเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่ไม่มีวันจมของกองทัพสหรัฐไปแล้ว โดยกองทัพสหรัฐได้ใช้ฐานทัพในประเทศไทยทั้งหมด เจ็ด แห่ง คือที่ดอนเมือง โคราช นครพนม ตาคลี อุตภเปา อุบลราชธานี และอุดรธานี และในช่วงสงครามเวียดนามนี้เอง ที่ครอบครัวของเสี่ยป.เป็ด ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่จังหวัดนครพนม โดยการดำเนินธุรกิจค้าขายสินค้าอุปโภคบริโภคส่งออกให้กับประเทศลาว หลังจากเสี่ยป.เป็ด เรียนจบจากสหรัฐอเมริกา เขาเดินทางกลับมาช่วยธุรกิจครอบครัวที่บ้าน ในช่วงเวลานั้นที่จังหวัดนครพนมเต็มไปด้วยทหาร จี ไอ หลายหมื่นคน ด้วยสายตาอันแหลมคมของดีกรีนักเรียนนอก เขามองเห็นโอกาสที่จะสร้างความร่ำรวยให้ตัวเอง ด้วยพื้นฐานที่เป็นลูกคนจีน ประกอบอาชีพค้าขายมาตั้งแต่เด็ก เขาจึงยึดอาชีพเป็นพ่อค้า และดูเหมือนว่าทุกอย่างจะเข้าทางเสี่ยป.เป็ดไปหมด ไม่ว่าเขาจะขายอะไรก็ได้ผลกำไรเป็นกอบเป็นกำ โดยเฉพาะการทำการค้ากับทหารอเมริกันที่สร้างผลกำไรได้อย่างมหาศาล นอกจากนี้เสี่ยป.เป็ดยังส่งสินค้าประเภทของกินและข้าวของเครื่องใช้จากประเทศไทยเพื่อไปขายยังประเทศลาว และเขายังนำเข้าสินค้าประเภทของป่าจากประเทศลาวกลับเข้ามาขายในประเทศไทยอีกด้วย เรียกได้ว่าได้ทั้งขึ้นทั้งล่อง ทำให้เสี่ยป.เป็ดทะยานเข้าสู่ความร่ำรวยอย่างรวดเร็ว ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบหก หลังจากกองทัพสหรัฐได้ขอเจรจาสงบศึกและถอนกำลังทหารออกจากประเทศไทย เสี่ยป.เป็ดจึงหันมาจับธุรกิจดูดทรายจากแม่น้ำโขง ขายหินขายทรายในนามบริษัทบุญศรีเทรดดิ้ง ในเวลาต่อมาธุรกิจของเสี่ยป.เป็ดก็เจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ อาคารพาณิชย์ และสถานีขนส่ง ก็สร้างผลกำไรได้เป็นกอบเป็นกำ รวมไปถึงโครงการตลาดปอเป็ดที่อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม ซึ่งเป็นธุรกิจประเภทศูนย์การค้าและตลาดขายของสด นอกจากนี้เสี่ยป.เป็ดยังเป็นเจ้าของโรงแรมริตเติ้ลดักพัทยาที่มีชื่อเสียงในเรื่องดิสโกเทคซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่โด่งดังของวัยรุ่นในสมัยนั้น นอกจากนี้ยังมีบริษัทริตเติ้ลดักดีพาร์ตเมนต์สโตร์ซึ่งเป็นหนึ่งในศูนย์การค้าที่ใหญ่ที่สุดในเมืองพัทยา โรงโม่หินที่จังหวัดเชียงใหม่ โรงแรมริตเติ้ลดักเชียงราย โครงการบ้านจัดสรรกึ่งรีสอร์ทที่เชียงราย โครงการก่อสร้างท่าเรือและโรงแรมที่จังหวัดภูเก็ต และธุรกิจอื่นๆอีกมากมาย ส่งผลให้เสี่ยป.เป็ดกลายเป็นเศรษฐีพันล้านตั้งแต่เขาอายุยังน้อย ในเวลาต่อมาเสี่ยป.เป็ดพลิกชีวิตจากเส้นทางธุรกิจสู่ถนนสายการเมือง เขาเริ่มต้นชิมลางโดยการลงสมัครสจเขตอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมและได้รับชัยชนะในที่สุด ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เสี่ยป.เป็ดคิดการใหญ่โดยการลงสมัครสสจังหวัดนครพนมในนามพรรคกิจสังคมและได้เป็นสสสมใจ แต่อย่างไรก็ตามในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เสี่ยป.เป็ดกลับพ่ายแพ้ให้แก่พลเอกมานะรัตนโกเศศหัวหน้าพรรคราษฎร ความผิดหวังในครั้งนั้นไม่ได้ทำให้เสี่ยป.เป็ดย่อท้อแต่อย่างใด เขาลงสมัครสสอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด แต่คราวนี้เสี่ยป.เป็ดย้ายฐานไปพึ่งบารมีกำนันเปาะเพื่อลงเลือกตั้งสสเขตสองจังหวัดชลบุรี แต่อย่างไรก็ตามเขาก็ต้องพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งอีกครั้ง หลังจากคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติได้ยึดอำนาจการปกครองจากรัฐบาลของพลเอกชาติชายจึงได้จัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เสี่ยป.เป็ดจึงเดินทางกลับบ้านเกิดหันมาจับมือกับพลเอกมานะเข้าสังกัดพรรคราษฎรลงสมัครสสเขตหนึ่งนครพนมแต่ก็ยังสอบตกอีกตามเคย ต่อมาวันที่ สิบสาม กันยายนในปีเดียวกัน ได้มีการจัดเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรขึ้นอีกครั้ง เนื่องจากนายอานันท์ปันยารชุนได้ประกาศยุบสภาผู้แทนราษฎร และจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ภายใต้รัฐธรรมนูญแห่งชาติอาณาจักรไทยปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ อีกทั้งในการเลือกตั้งครั้งนี้เกิดขึ้นพร้อมกับการยุบพรรคสามัคคีธรรม เพราะถูกระบุว่าเป็นพรรคที่สนับสนุนคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติหรือรสช.นอกจากนี้พลเอกชาติชายยังได้สละตำแหน่งหัวหน้าพรรคชาติไทยมาก่อตั้งพรรคการเมืองใหม่ในภายใต้ชื่อพรรคชาติพัฒนาและดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าพรรคอีกด้วย ซึ่งการเลือกตั้งในครั้งนั้นเสี่ยป.เป็ดลงสมัครสสในนามพรรคชาติไทย ในที่สุดเขาก็ได้รับชัยชนะหลังจากรอคอยมาเป็นเวลานาน จากอานิสงส์ที่เสี่ยป.เป็ดได้เป็นสสทำให้ธุรกิจในเครือของเขาเจริญรุ่งเรืองแบบก้าวกระโดดทำให้ชื่อของเสี่ยป.เป็ดเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากในสังคมไทย ความโด่งดังของเสี่ยป.เป็ดในเวลานั้นไม่ได้มีเฉพาะด้านการเมืองเท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงการลงทุนทำธุรกิจที่จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจโรงแรมหรือการท่องเที่ยว รวมไปถึงธุรกิจในเครือยี่ห้อเป็ดน้อยที่มีเกือบทั่วทุกมุมของประเทศไทยซึ่งมีมูลค่านับพันล้านบาท โดยเฉพาะโรงแรมลิตเติ้ลดักในเมืองพัทยาและเชียงรายก็เติบโตขึ้นมาพร้อมกับชื่อเสียงของเสี่ยป.เป็ด แต่อย่างไรก็ตามเสี่ยป.เป็ดทะยานขึ้นสู่จุดสุดยอดเพียงระยะเวลาสั้นๆ จุดพลิกผันชีวิตครั้งใหญ่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยทางการสหรัฐได้ขึ้นบัญชีดำเสี่ยป.เป็ดหรือนายธนงศิริปรีชาพงศ์ โดยทางการสหรัฐระบุว่า เขาเป็นตัวการค้ายาเสพติดประเภทกัญชาซึ่งมีน้ำหนักประมาณ สี่สิบเจ็ด ตัน และสั่งการอายัดทรัพย์สินทั้งหมดที่มีอยู่ในสหรัฐรวมมูลค่ากว่า สามสิบ ล้านบาท เช้าวันต่อมานายชวนหลีกภัยนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ได้ออกมายอมรับกับสื่อมวลชนว่า มีสสรายหนึ่งได้พัวพันกับการค้ายาเสพติดจริงตามที่ทางการสหรัฐกล่าวหา แต่อย่างไรก็ตามทางด้านเสี่ยป.เป็ดได้ออกมาแก้ต่างให้ตัวเองเกี่ยวกับกระแสข่าวที่เกิดขึ้นโดยอ้างว่าตนเองถูกกลั่นแกล้ง และถูกจ้องทำลายทางการเมืองและทำลายความน่าเชื่อทางด้านธุรกิจครอบครัวและชาติตระกูล ต่อมาในวันที่ หก พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สภาผู้แทนราษฎรได้เปิดประชุมเร่งด่วนเพื่อพิจารณากรณีขับนายธนงออกจากสมาชิกพรรคชาติไทย แต่อย่างไรก็ตามทางด้านพรรคชาติไทยซึ่งเป็นต้นสังกัดของเสี่ยป.เป็ดได้ออกมายืนยันกับสื่อมวลชนว่า เสี่ยป.เป็ดถูกเกมการเมืองเล่นงาน ด้วยสภาวะทางการเมืองที่ร้อนแรงจึงบีบคั้นให้เสี่ยป.เป็ดต้องลาออกจากตำแหน่งสส ต่อมาในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เสี่ยป.เป็ดตัดสินใจลาออกจากสมาชิกพรรคชาติไทยเพราะทนแรงกดดันไม่ไหว ส่วนทางด้านพรรคชาติไทยได้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนเสี่ยป.เป็ดพร้อมระบุรายชื่อสสที่พัวพันกับการค้ายาเสพติด ต่อมาในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ศาลท้องถิ่นเขตเหนือในรัฐแคลิฟอร์เนียได้เปิดเผยพยานหลักฐานสำคัญซึ่งระบุว่า เสี่ยป.เป็ดหรือนายธนงศิริปรีชาพงศ์มีส่วนพัวพันกับการค้ายาเสพติดเข้าสหรัฐ แต่อย่างไรก็ตามเสี่ยป.เป็ดได้ออกมาปฏิเสธว่าตนเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการลักลอบขนยาเสพติดเข้าสหรัฐ แต่เขายอมรับว่าเขาซื้อบ้านพักไว้ที่สหรัฐจริงแต่เป็นบ้านที่ใช้พักอาศัยเท่านั้นไม่ได้ประกอบธุรกิจอย่างอื่น วันที่ สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มีกระแสข่าวออกมาว่าทางการสหรัฐได้ประสานงานกับทางการไทย เพื่อขอให้ส่งตัวเสี่ยป.เป็ดหรือนายธนงและภรรยาไปขึ้นศาลสู้คดีที่สหรัฐอเมริกา เมื่อเสี่ยป.เป็ดจะถูกส่งตัวออกนอกประเทศทำให้ธนาคารกรุงเทพและธนาคารกรุงไทยได้เร่งตรวจสอบทรัพย์สินเชื่อโดยด่วนที่เสี่ยป.เป็ดยังคงค้างชำระเอาไว้ จากการตรวจสอบพบว่าโรงแรมลิตเติ้ลดักในจังหวัดเชียงรายยังคงมีภาระเงินกู้ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยล้านบาท ทางด้านพรรคชาติไทยหลังจากนายบรรหารศิลปอาชาเข้ามาดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคคนใหม่ จึงมีคำสั่งให้เสี่ยป.เป็ดพ้นสภาพจากการเป็นสสพรรคชาติไทย วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ศาลสหรัฐได้ประทับคำฟ้องเปลี่ยนสถานะของเสี่ยป.เป็ดจากผู้ถูกกล่าวหาเป็นจำเลย เนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสหรัฐสามารถจับกุมตัวผู้ร่วมกระบวนการลักลอบขนยาเสพติดได้ที่สนามบินซานฟรานซิสโก กระแสข่าวของเสี่ยป.เป็ดได้เงียบหายไปหลายเดือนจนกระทั่งวันที่ สิบสี่ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ศาลไทยมีคำสั่งไม่ส่งตัวนายธนงให้กับทางการสหรัฐและจะขอเป็นผู้ตัดสินคดีนี้ในเบื้องต้น แต่เมื่อมีการพิจารณาแล้วพบว่าเสี่ยป.เป็ดมีความผิดจริงก็จะส่งตัวผู้ต้องหาตามกฎหมายส่งผู้ร้ายข้ามแดน ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ศาลอาญาได้ออกหมายจับเสี่ยป.เป็ดหรือนายธนงสิริปรีชาพงษ์และยื่นคำร้องให้ควบคุมตัวไว้ในระหว่างการไต่สวนคดีส่งผู้ร้ายข้ามแดน แต่อย่างไรก็ตามได้มีกระแสข่าวออกมาว่าเสี่ยป.เป็ดหลบหนีออกนอกประเทศไปแล้ว จนกระทั่งวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เสี่ยป.เป็ดได้เข้ามอบตัวกับตำรวจและต่อสู้คดี โดยมีการยื่นหลักทรัพย์เป็นจำนวนเงิน ห้า ล้านบาทเพื่อขอประกันตัวแต่ศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัว เพราะเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนี โดยทนายของเสี่ยป.เป็ดได้ยื่นประกันตัวถึงสามครั้งแต่ก็ไม่เป็นผลจนกระทั่งการยื่นประกันตัวครั้งที่สี่ในวันที่ สาม มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โดยศาลมีคำสั่งให้ปล่อยตัวชั่วคราว ระหว่างสู้คดีในชั้นศาลเสี่ยป.เป็ดอ้างว่าแหล่งขายกัญชาไปสหรัฐอยู่ในประเทศไทยดังนั้นก็ต้องตัดสินคดีที่ศาลไทย วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นางปราศัยสิริปรีชาพงศ์ซึ่งเป็นภรรยาของเสี่ยป.เป็ดพร้อมด้วยญาติพี่น้องได้เดินทางด้วยรถตู้เข้ากรุงเทพมหานครเพื่อฟังคำตัดสินของศาล เมื่อศาลพิจารณาจากพยานหลักฐานจึงมีคำพิพากษาตัดสินจำคุกเสี่ยป.เป็ดหรือนายธนงสิริปรีชาพงศ์เป็นเวลา สิบแปด ปีโดยทางการไทยได้แจ้งให้ศาลสหรัฐมารับตัวเสี่ยป.เป็ดภายใน สาม เดือนเพื่อไปดำเนินคดีต่อที่ต่างประเทศมิเช่นนั้นศาลไทยจะเป็นผู้ดำเนินการเอง แต่ถึงที่สุดแล้ว เสี่ยป.เป็ดได้ยอมรับสารภาพว่า ในระหว่างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ตนเองได้จัดหากัญชาเพื่อลักลอบนำเข้าชายฝั่งทะเลทางด้านตะวันตกของสหรัฐจริง ทำให้ศาลแคลิฟอร์เนียมีคำสั่งพิพากษาตัดสินจำคุกเสี่ยป.เป็ดหรือนายธนงศิริปรีชาพงศ์เป็นเวลา สี่สิบ เดือน และคุมประพฤติเป็นเวลา ห้า ปี แต่ไม่มีการปรับเงินแต่อย่างใด จากนักธุรกิจพันล้านกลับกลายเป็นผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติดเพียงชั่วข้ามคืน ซึ่งถือเป็นจุดตกต่ำที่สุดของเสี่ยป.เป็ด ไม่เพียงแต่เท่านั้น ช่วงที่เสี่ยป.เป็ดติดคุกรอการตัดสินอยู่ในเรือนจำพิเศษ ธุรกิจของเขาหลายแห่งได้ประสบปัญหาอย่างใหญ่หลวง ไม่ต่างจากมังกรไร้หัว ทำให้ธุรกิจโรงแรมและธุรกิจอื่นๆในเครือของเสี่ยป.เป็ดต้องหยุดชะงักและต้องขายทิ้งไป มีเพียงธุรกิจบางส่วนที่ยังเปิดต่อได้ เช่นโรงน้ำแข็งกับธุรกิจท่าทรายและศูนย์การค้าในจังหวัดนครพนม ขนาดคนใกล้ชิดและลูกน้องบริวารที่เคยอยู่ใต้ร่มใบบุญของเสี่ยป.เป็ดก็พากันละสำละสายขาดที่พึ่ง มีลูกน้องบางกลุ่มมองว่าอนาคตของลูกพี่คงดับสนิทแล้ว ถ้าถูกนำตัวไปดำเนินคดีที่ต่างประเทศ หลายคนจึงพยายามตีตัวออกห่าง ซึ่งแต่ก่อนบริษัทดูดทรายในอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม คนดูแลกิจการในตอนนั้นก็คือ อดีตสจนครพนม และเป็นคนใกล้ชิดที่เสี่ยป.เป็ดไว้วางใจเป็นอย่างยิ่ง โดยเขาทำหน้าที่เป็นผู้จัดการบริษัท แต่เมื่อเสี่ยป.เป็ดถูกตัดสินจำคุก อดีตสจนครพนมคนนี้ได้เว้นว่างความสัมพันธ์ จึงทำให้ภรรยาของเสี่ยป.เป็ดต้องมาดูแลธุรกิจดูดทรายด้วยตัวเอง ส่วนศูนย์การค้าที่มีการก่อสร้างไปแล้วประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วงที่เสี่ยป.เป็ดยังไม่ได้ติดคุก โครงการก่อสร้างดำเนินไปอย่างรวดเร็ว แต่หลังจากมีคดีความเป็นข่าวใหญ่โตไปทั่วประเทศ การก่อสร้างศูนย์การค้าก็ล่าช้าลงเรื่อยๆ ขณะผู้เช่าพื้นที่ก็ลดน้อยลงไปด้วยเช่นกัน เพราะไม่มั่นใจว่าศูนย์การค้าแห่งนี้จะสร้างเสร็จหรือไม่ ส่วนโรงแรมลิตเติ้ลดักพัทยาตั้งอยู่ที่ถนนพัทยากลาง มีเนื้อที่ทั้งหมด สาม ไร่ ได้มีการประกาศขายในราคาตารางวาละ สามหมื่น บาท รวมจำนวนเงินเฉพาะการขายที่ดินประมาณ สามสิบหก ล้านบาท แต่ถ้าขายรวมทั้งกิจการโรงแรมจะมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทเลยทีเดียว ส่วนโรงแรมหาดตะวันลอนตั้งอยู่หมู่ที่สอง อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี มีเนื้อที่ประมาณ ห้า ไร่ ซึ่งประกาศขายพร้อมกิจการโรงแรมในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท แต่อย่างไรก็ตาม แม้ธุรกิจหลายอย่างจะได้รับผลกระทบ แต่ก็ยังมีลูกน้องของเสี่ยป.เป็ดบางคน ที่จงรักภักดีกับผู้เป็นนายมาโดยตลอด โดยมีการพยายามวิ่งเต้นช่วยทุกวิถีทาง เพื่อให้เสี่ยป.เป็ดรอดพ้นจากการติดคุก แต่สุดท้ายก็ไม่สำเร็จอยู่ดี นอกจากนี้ยังมีชาวนครพนมไม่น้อย ที่รู้สึกสงสารและเห็นใจเสี่ยป.เป็ด ไม่ว่าจะมีการเสนอข่าวออกมาแบบไหนก็ตาม สำหรับชาวนครพนมหลายคน เขาคือบุคคลที่น่านับถือคนหนึ่ง เป็นคนกล้าได้กล้าเสีย มีน้ำใจกับคนยากคนจน คอยช่วยเหลือและทำประโยชน์ให้ชาวนครพนมอยู่เสมอมา ต่อมาในวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองสหรัฐได้ดำเนินการส่งตัวเสี่ยป.เป็ดกลับประเทศไทย อีก เจ็ด ปีต่อมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เจ้าหน้าที่จากสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่กว่า สามสิบ นายเข้าตรวจยึดและอายัดทรัพย์สินของนายธนง สิริปรีชาพงศ์หรือเสี่ยป.เป็ด โดยมีการเข้าตรวจค้นที่ทำการผู้ใหญ่บ้านบ้านเลขที่ หนึ่งหกเก้า บริเวณข้างตลาดสดอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม โดยนายธงทองเกษมสินอายุ สี่สิบสาม ปีซึ่งเป็นเจ้าของบ้านและเป็นลูกน้องคนสนิทของเสี่ยป.เป็ด นอกจากนี้ยังได้ทำการเข้าตรวจค้นบริษัทนาเหนือกรวดทรายจำกัดและบ้านพักไม่มีเลขที่ตั้งอยู่บริเวณท่าทรายบ้านนาเหนือตำบลท่าอุเทนอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม ซึ่งเป็นบ้านพักของเสี่ยป.เป็ด โดยสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.ได้มีคำสั่งยึดทรัพย์ของนายธนง สิริปรีชาพงศ์หรือเสี่ยป.เป็ด โดยมีโฉนดที่ดินรวมทั้งสิ้น สี่สิบสอง แปลง รวมทั้งทรัพย์สินและสิ่งก่อสร้างอื่นๆอีกจำนวนหนึ่ง เหตุการณ์ยึดทรัพย์ครั้งนี้สืบเนื่องมาจากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่จึงพบว่าในช่วงที่เสี่ยป.เป็ดถูกส่งตัวไปดำเนินคดีที่ประเทศสหรัฐอเมริกาได้มีบุคคลบางกลุ่มที่เกี่ยวข้องเป็นผู้ถือครองทรัพย์สิน ซึ่งเชื่อได้ว่าได้มาจากการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดแทนนายธนง ซึ่งครั้งนั้นมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าอาจมีการโอนจำหน่ายยักย้ายปกปิดหรือซ่อนเร้นที่เกี่ยวกับการกระทำผิด จึงมีคำสั่งอายัดทรัพย์สินของนายธนง สิริปรีชาพงศ์กับพรรคพวกจำนวน สี่สิบสอง รายการ มีมูลค่ากว่า หกล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าร้อย บาท ซึ่งเป็นการยึดไว้ชั่วคราว มีกำหนด เก้าสิบ วันนับตั้งแต่วันที่ แปด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นไป โดยเสี่ยป.เป็ดกับพรรคพวกสามารถยื่นอุทธรณ์หรือโต้แย้งคำสั่งนี้เพื่อขอถอนการอายัดทรัพย์สินภายใน สามสิบ วัน ก่อนที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินจะส่งสำนวนให้ศาลพิจารณาสั่งยึดทรัพย์ตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป ต่อมาวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เจ้าหน้าที่สภอ.เมืองหนองคายนำกำลังตำรวจตั้งด่านตรวจสกัดยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายที่ด่านตรวจหนองสองห้องถนนมิตรภาพสายหนองคายอุดรธานีอำเภอเมืองหนองคาย พบรถยนต์ฟอร์ดติดฟิล์มทึบรุ่น Escape สีดำหมายเลขทะเบียนสฤษีนอเนนหนึ่งหกศูนย์สี่กรุงเทพมหานครจึงโบกเรียกขอตรวจค้น ภายในรถพบนายวิเชียรเป็นคนขับส่วนที่เบาะด้านหลังพบนายธนง สิริปรีชาพงศ์หรือเสี่ยป.เป็ดนั่งด้วยสีหน้าท่าทางมีพิรุธ จากการตรวจค้นภายในรถอย่างละเอียดพบยาไอน้ำหนัก สองจุดห้า กรัมพร้อมด้วยอุปกรณ์เสพภายในกระเป๋าถือสีดำพบแมกกาซีนปืนและกระสุนปืนขนาด เก้า มม สิบสาม นัดแต่ไม่พบอาวุธปืนและเงินสดอีก สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท ในช่วงแรกเสี่ยป.เป็ดไม่ยอมรับสารภาพเรื่องยาไอ แต่หลังจากถูกเค้นสอบนานถึงห้าชั่วโมงจึงยอมรับสารภาพในที่สุด ซึ่งเสี่ยป.เป็ดอ้างว่าตนเองซื้อมาจากกรุงเทพในราคากรัมละ สามพัน บาท หลังจากเดินทางกลับกรุงเทพได้มาลงที่สนามบินอุดร แล้วจึงให้คนขับรถมารับไปเที่ยวผู้หญิงที่จังหวัดหนองคาย ซึ่งระหว่างนั้นก็เสพยาไอและให้ผู้หญิงที่พามาหลับนอนร่วมเสพด้วย หลังเสร็จภารกิจจึงเดินทางกลับจังหวัดนครพนมแต่ถูกตำรวจสกัดจับเสียก่อน ส่วนเงินจำนวนเกือบครึ่งล้านเสี่ยป.เป็ดอ้างว่าจะนำไปซื้อไม้แปรรูปที่จังหวัดหนองคายเพราะมีโครงการจะสร้างบ้านใหม่ที่จังหวัดนครพนม ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงแจ้งข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย เบื้องต้นไม่สามารถให้ประกันตัวได้เนื่องจากต้องสอบสวนให้ละเอียดอีกครั้งซึ่งมีการคาดการณ์ว่าวงเงินที่ใช้ในการประกันตัวในชั้นศาลน่าจะไม่ต่ำกว่า หนึ่งล้านสองแสน บาท ล่าสุดวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่ทหารตำรวจและกรมการปกครองพร้อมกำลังพลอีก ห้าสิบ นาย บุกเข้าตรวจค้นบ้านเลขที่ เจ็ดสิบเก้า หมู่ที่ สอง ชุมชนหนองแดง ตำบลท่านาเวง ถนนเลี่ยงเมือง อำเภอเมืองสกลนคร ซึ่งเป็นชื่อของนางวลัยพรรักษาฟัน แต่เจ้าหน้าที่สืบทราบมาว่าที่นี่เป็นบ้านพักของเสี่ยป.เป็ด หลังพ้นโทษออกมาจึงได้มาซื้อที่ดินและทำธุรกิจในพื้นที่จังหวัดสกลนคร ซึ่งการบุกค้นบ้านพักในครั้งนี้ เขาถูกดำเนินคดีในข้อหาขัดคำสั่งไม่เข้าไปรายงานตัวต่อคสช.ตามประกาศของคสช.ที่ ห้าสิบ ลงวันที่ หก มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากการตรวจสอบอย่างละเอียดพบโกดังเก็บของขนาดใหญ่ มีไม้หวงห้ามซุกซ่อนไว้หลายชนิด จากการประเมินที่ดินดังกล่าวคาดว่ามีประมาณร้อยไร่ มีการก่อสร้างบ้านพักหลายหลัง มีเครื่องจักรกลหนักนับสิบเครื่อง รวมทั้งรถบรรทุกสิบล้อ รถหกล้อ รถเก๋ง รถกระบะ และจักรยานยนต์อีกเป็นจำนวนมาก ปัจจุบันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องราวของเสี่ยป.เป็ดไม่ได้ปรากฏให้เห็นในสื่ออีกเลย จากลูกคนจีนฐานะปานกลางใช้เวลาอย่างรวดเร็วทำธุรกิจสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ มีทรัพย์สินเป็นพันล้านภายในอายุเพียง สามสิบ ปีเศษ ส่วนเส้นทางการเมืองก็ประสบความสำเร็จไม่น้อย ได้รับเลือกให้เป็นสสในจังหวัดนครพนมถึงสองสมัย แต่เมื่อมายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทำให้ชีวิตที่อยู่ในจุดสูงสุดต้องกลายมาอยู่ในจุดต่ำสุดเพียงแค่ชั่วข้ามคืน ซึ่งเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนรุ่นหลังได้ไม่น้อย ขนาดเป็นสสมีทรัพย์สินเป็นพันล้าน แต่ชีวิตต้องกลับมาพลิกผันเพราะยาเสพติด ถือเป็นการปิดตำนาน เสี่ยป.เป็ดเจ้าพ่อนครพนม อดีตสสพันล้าน ไปโดยปริยาย พบกับผมได้ใหม่ในเรื่องราวต่อไปสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ ชมคลิปของเราแล้วหากท่านชอบก็อย่าลืมกดให้คะแนนเราด้วยนะครับโดยการกดถูกใจที่ปุ่มตรงนี้เลยครับแล้วก็ฝากถึงปุ่ม Subscribe ไว้ด้วยเราจะมีเรื่องราวมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันทุกๆวันไม่พลาดเลยแม้แต่วันเดียวท่านสามารถรับชมก่อนใครเพียงแค่กดลงไปตรงปุ่มกระดิ่งตรงนี้และสามารถรับชมทุกๆตอนได้ที่ playlist ของเรื่องนั้นๆเพียงแค่คลิกลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ